คุณเห็นอะไร แต่สำหรับเขาคนนี้ เห็นแบบนี้ คุณเห็นอะไร แต่สำหรับเขาคนนี้ เห็นแบบนี้ แล้วนี่ล่ะ คุณเห็นอะไร มองและคิดอย่างนักธุรกิจสร้างสรรค์ ให้โอกาสคนพิการได้เข้มแข็งด้วยธุรกิจของคุณ เพราะเรามีหัวใจที่เหมือนกัน มีความฝันไม่ต่างกัน พวกเขาอาจสะดวกทำมันน้อยกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่ามีแรงบันดาลใจที่น้อยกว่าตามไปด้วย มันอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเริ่มต้นพร้อมกันที่โครงการธุรกิจสร้างสรรค์คนพิการเข้มแข็งเพื่อความสุขร่วมกันอย่างยั่งยืน